สวัสดีผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับตัวกล่องสุ่มนะครับผม Jetter Effect นะครับ ก็เป็น EP ที่ 4 นะครับผมนี่ครับก็ด้านหน้าผมนี่เป็น EP ที่ 1 ที่เราได้มา EP ที่ 2 ส่วน EP ที่ 3 ผมนี่ครับอาวุธจัดเต็มผมตัวนี้บอกเลยครับรายละเอียด detail มากกว่าเพื่อนครับผมโอเคใน EP นี้เดี๋ยวเราจะมาแกะลุ้นกันครับว่าเราจะได้ตัวไหนนะผมใจจริงแล้วเนี่ยอยากได้ตัว Secret สักหนึ่งตัวนะครับผมก็มาเอากล่องนี้ละกันครับผมนี่ ก็มาพูดแล้วกันนะครับว่าตัวที่ได้ไปนะครับจะเป็นตัวที่2นะผม4แล้วก็6นะผมที่ได้ไป1 3กับ5ยังไม่ได้แล้วก็ตัว Secret นี่แบบนี้ผมอยากได้เหมือนกันนะผมเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยครับผมมา แกะกันเลยดีกว่าครับผม แบบนี้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับผมด้านในก็มีการ์ดมาให้ครับผมนี่ แล้วก็แป๊บหนึ่งนะครับผม อันนี้มีขวานนะครับ มีขวาน ไม่แน่ใจเป็นตัวไหนนะครับผมตัวนี้ ไม่มีขวานไม่มีขวานนะครับผม พลิกมาดูครับผมนี่ตัวสีขาวครับผม ตัวสีขาวแล้วก็เหมือนจะมีผม มีเขาโอเคผมเป็นตัวที่3นะครับนี่ตัวที่3ตัวนี้ ตัวที่3ตัวนี้เนี่ยผมนี่ เหมือนดีเทลรายละเอียดเนี่ยจะเยอะหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันตอนประกอบนะครับ เท่าที่ดูเหมือนมีขวานมาให้นะครับผมนี่ขวานมีฐาน ครับ ซองเหมือนเดิมครับผมนี่แล้วก็มีเป็นกระดาษ ให้แบบนี้ครับ สองซองมีฐานมาให้นะครับ แล้วก็ซองนี่มาแกะกันดีกว่านะครับผม นี่การ์ดที่เราได้เนี่ยจะเป็นตัว นี่ครับผมตัวนี้เป็นการ์ดของตัวนี้ผมที่เราได้ตัวที่2นะครับ EP ที่2นั้นแต่ว่า สังเกตนะตัวการ์ดที่ได้มันเหมือนเป็นการ์ดสุ่มนะผมมันจะไม่เกี่ยวกับตัว figure ที่เราได้นะครับ ถือได้ว่าตอนนี้ไม่ได้ซ้ำผมไม่แน่ใจว่าจะมีโอกาสซ้ำหรือเปล่านะครับสำหรับการ์ดแต่ว่า ได้มาแบบนี้ยังไม่ซ้ำนะครับผม โอเคก็ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการประกอบตัวแผงกันนะครับผมว่า จะเป็นยังไงนะไปประกอบกันครับ เราจะแกะนะครับ นี่ก็เป็นแผง เหมือนเดิมนะครับผม ดูครับ นี่ ออกมาแบบนี้ชัดเจนผมเป็นขวานมาให้นะครับผมนี่ แล้วก็แผงนี้ก็นี่ครับมีดาบ2เล่มนะครับ2ด้าม แล้วก็มีด้ามขวานมาให้แบบนี้ก็ ประกอบ ขวานก่อนแล้วกันครับ ง่ายๆครับผม เสียบเข้าไปครับ นี่แบบนี้ผมประกอบง่ายๆแบบนี้เลยครับผมส่วนดาบก็ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มครับนี่ แต่ว่าถ้าใครต้องการจะไปลงสีก็ไปลงสีเพิ่มได้นะครับ โอเคครับประมาณนี้เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันนะครับผม ชิ้นส่วน แบบเดิมหาตัวสีใสๆนะครับนี่ชิ้นนี้ นี่ครับพอมาเป็นตัวที่4แล้วก็ยิ่งง่ายกว่าเดิมนะครับผม เสียบแบบนี้เรียบร้อยแล้วก็มาประกอบแขนกันครับ ตัวนี้แขนที่ได้เป็นสีขาวนะครับ ต้องเอาประกอบส่วนนี้ก่อนครับ นี่ ตัว ขาวเมื่อกี้นี้ครับ นี่ ด้านข้างครับ โอเคครับผมนี่ครับเรียบร้อยนะครับผม ใส่ตัวแกนเข้าไปครับ นี่ ทำแบบนี้ ติด โอเคเรียบร้อยครับผม อีกข้างหนึ่ง นี่ครับผม นี่ โอเคครับเนี่ยเดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างต่อนะครับ ประกอบ นี่ครับ นี่นำมาติด โอเคครับผมเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ผมทำด้านล่างกันต่อเลยครับ ส่วนขา ประกอบชิ้นนี้ก่อน ทั้ง2ชิ้นนะผม นี่ด้านล่างก็ใส่เป็นแกนขานะครับ สองข้าง เรียบร้อยหลังจากนั้นผมนำมาติด นี่ครับผมเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ถัดมาเราจะมา ทำส่วนหัวกันก่อนเหมือนเดิมนะครับผมส่วนหัว มีส่วนนี้เป็นด้านหลังนะครับแล้วก็ ตรงนี้เป็นโครง ประกบกับตัวหน้าอีกฝั่งหนึ่ง นี่ครับแล้วก็เสียบเขา เข้าไปครับ โอเคครับผมด้านหลังก็จะเป็นเหมือนผมนะครับก็ ใส่เข้าไปแบบนี้ครับนี่ครับโอ้โหดูความเป็นซามูไรนะครับ โคตรเท่แล้วก็ ติดลงไปเลยครับ นี่ครับผมอย่างเท่นะผมเป็นแบบหน้าตาแบบโคตรจะซามูไรเลยครับ แล้วก็เราจะมาทำเกาะ นะครับผม แขน ทำเอาขาก่อนแล้วกันนะครับรู้สึก จะหาง่ายกว่านะครับ ติด ทำขาก่อนครับนี่ นี่ครับใส่ขา อีกข้างครับ นี่ผมได้ขาสองข้างแล้วก็ ขออนุญาตติด ไล่ขึ้นไปแล้วกันรู้สึกว่าจะง่ายกว่านะครับ จะเป็นทางด้านข้างครับเป็นเกาะนะครับผมก็ ติดเข้าไปเลยครับ นี่ครับดูเกราะโคตรจะหนานะครับเท่ๆเลยครับตัวนี้ ด้านหน้าอันนี้จะเป็นด้านหลัง นี่ใส่เข้าไปแบบนี้ครับด้านหน้านะครับ หลังนะครับ ใส่ไปแบบนี้เกราะด้านหน้านะครับนี่ครับจะเป็นเหมือน หัว นะครับผมหัวสิงนะครับ ลักษณะเป็นหัวสิงโตนะครับ ก็ประกอบเข้าไปครับผมนี่ครับเรียบร้อยครับผม โคตรเท่ เราจะมาทำส่วน เกราะ เสียบเข้าไปครับ เป็นเหมือน เกราะ นี่ครับเป็นเหมือนซามูไรนะครับผม นี่เรียบร้อยครับผมแล้วก็ มาติด เท้าเข้าไปครับ ใส่เกราะ บริเวณ นี่ครับผม ข้อเท้านะครับ ผมต้องบอกว่าเกราะบริเวณตรงข้อเท้าเนี่ยใส่ง่ายกว่าตัว EP ที่3นะครับผม EP ที่4เนี่ยใส่ง่ายกว่าเยอะเลยนะผมแล้วก็ยึดติดแน่นอนไม่หลุดแน่นอนครับ นี่แบบนี้แล้วก็ตัวนี้ก็ใส่นี่ผมด้านข้างนะครับผม ชุดเกราะอย่างหนานะครับผมขั้นตอนถัดมาผมจะใส่มือนะผม ตัวนี้ถือขวานใช่ไหมครับก็ เอาเป็นว่า นี่ครับ ไม่แน่ใจว่าตัวดาบ ติด เหมือนจะมีจุด ให้ติดดาบนะครับผม อ๋อนี่ครับนี่มีชิ้นส่วนตรงนี้ ก็สามารถติดดาบได้นะครับผม ขอ อันนี้เป็น มือใส่ก่อนแล้วกันครับ โอเคผมแบบนี้ครับกางมือขึ้นไปแบบนี้ผมมันจะมีเป็นตัว ยึดติดดาบแบบนี้ผมก็ แกะออกมานะครับแล้วก็ไปเสียบ กับบริเวณด้านข้างที่เป็นเหมือน เกราะนะครับผม นี่ครับเสียบไปแบบนี้ ตั้งขึ้นนิดนึงผมจะได้ดูแบบ เท่ๆผมดาบจะได้แบบ เงยขึ้นมาครับ เข้าไปเสียบเลยครับ นี่ เสียบติดดาบครับผม นี่ครับดูความเป็นซามูไรขึ้นมานะครับผมนี่โคตรเท่ แล้วก็มือนี้ก็ ถือขวานนะครับ สุดจัดครับผม อย่างเท่ ซามูไรแบบ รู้สึกเหมือนหลังๆมาที่ผมแกะได้มาเนี่ย อาวุธเนี่ยให้มาแบบจัดเต็มมาผม EP แรกเนี่ยได้มาแค่ตัวดาบซามูไรหนึ่งนะครับผมแล้วก็ได้ปืนมา หลังๆมานี่คือจัดหนักจัดเต็มอาวุธเนี่ยมีคือแบบ 2 3 อย่าง 4 อย่างนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวนี้เป็นตัวที่ถ้าเอาเรียงจาก กล่องเนี่ยตัวนี้เป็นตัวที่3นะครับผมก็เรียกได้ว่าตอนนี้ 2 3 4 แล้วก็ 6 นะครับเราได้เรียบร้อยตอนนี้เหลืออีก 2 กล่องนะครับขอลุ้นเป็น secret สัก 1 กล่องนะครับก็ยังดีก็คลิปนี้ก็ น่าจะจากกันไปครับกับงานนะครับผม SEMBO figure นะครับผมนี่ก็ น่าจะจากไปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาวางใส่ฐานก่อนแล้วกันครับฐาน นี่ผมพอยืนฐานแล้วก็เทขึ้นมาเลยผมก็ประมาณนี้ผมสำหรับตัวนี้ก็ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะผมก็ใครมีคำถามถามได้ใต้คอมเมนต์นะครับใครที่ ได้ไปจัดงานนี้มาต้องบอกว่าคุ้มค่านะครับผมราคาผมได้มาใส่โค้ดก็เหลือประมาณ800นิดๆนะผมถือได้ว่าคุ้มมากๆนะครับเพิ่งต่อมา4ตัวเนี่ยต้องบอกว่าคุ้มจัดๆนะครับสำหรับราคานี้ โอเคก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งนะผม จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng Toys ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมส่วนจุดขยับเนี่ยก็เหมือนเดิมนะผม ไม่ได้พูดไปลืมไปแล้วก็จุดขยับสามารถขยับได้หมดนะผมแขนขาตัวข้อศอกนะครับรู้สึกตัวนี้จะแน่นกว่าตัวอื่นที่ผ่านมานะครับผมขยับได้หมดหัวลงหัวไหล่หมุนแขนขึ้นลงได้แบบนี้ครับผมขึ้นสูงหมุนได้แบบ180 องศาเลยนะผม หัวก็หมุนได้นะครับผมนี่แบบนี้เลยก็ประมาณนี้ส่วนข้อต่อต่างๆหัวโคงหัวเข่าขยับได้แต่ว่ามันจะได้ไม่เยอะเพราะมันติดบริเวณของเกราะนะครับผมก็ประมาณนี้ผมไว้เจอกันในคลิปหน้าผมไปแล้วไปเจอกันครับ สวัสดีครับ